เบิ่งทุกคนเห็นบ่หมอกลงเต็มเลยบรรยากาศเช้าๆครับ อยู่เฮือนสาวผู้ไทยคนสวยครับ น้ำบ่ทันอาบ <coughs> หน้าบ่ทันล้างคือกันกับเฮา เอาอาบน้ำแล้ว อาบน้ำแล้วก็มานี่ บรรยากาศแบบบานๆเลยเห็นบ่ทุกคน ยามมื้อเช้าเพิ่นก็ก่อไฟผิงกันแล้วก็เผาเศษขยะในเฮือนในซ่านทำความสะอาดยามนี้มันเป็นยามแล้งเนาะกะบ้านเฮือนก็สิสะอาดสะอาดแน่ แต่เป็นยามฝนก็หญ้าสิขึ้นหลายแต่แถวนี้เฮามายามฝนหญ้าเพิ่นก็บ่เกิดครับเพราะว่าเพิ่นสิ เอาหญ้าออกให้เบิดเพราะว่าย่านมันมีงูมีเงี้ยวลอยเข้ามาหาเด็กเล็กเด็กน้อยเนาะยามฝนเนาะ เพิ่นก็สิเฮ็ดให้ พื้นที่บ้านเพิ่นแป้นแบบนี้เลย กินให้อิ่มเลยน้องหลาเด้อเอาให้อิ่มนะ เฮาย่านตัวบ่อิ่ม
บ่เฮาจานอ้ายบ่อิ่ม
เอาโลดเอาโลดเอาโลด
อ้ายสิออกเดินทางเนาะเมื่อเลย
บ่เป็นหยัง อ้ายสิไปลุยอยู่กับอันนั้นอยู่กับ ซีไลอยู่สิไปอันกินแกงหน่อไม้น้ำเพิ่นอยู่เพื่อนปูเพิ่น ต่างมาแวะเล่นเจ้ามาล่าเจ้ามานี่นะกินให้อิ่มเอาให้อิ่มนะ
โดยโดยขอบใจขอบใจ
เพิ่นสิจี้หมักพริกครับจี้หมักเตียวว่าซั่น ภาษาไทยเอิ้นมะเตียว ถ้าภาษาลาวก็เอิ้นหมักเผ็ด อยู่บ้านเฮาก็เอิ้นหมักพริก เนาะ อู้ยทุกคนเอ้ยบรรยากาศเช้าๆนี่หนาวแห้งอีหลี พาทุกคนเข้ามา ล่าน้องม่อนครับสิเดินทางกลับมื้อนี้เนาะ กับบรรยากาศยามเช้าก็ประมาณนี้แหละครับหมอกหลายหลายอากาศเย็นแบบเย็นแบบเย็นหนาวนะบ่คือบ้านเฮาบ้านเฮาเย็นแป๊บเดียวมันก็ เช้าเนาะ สายๆก็เช้านี่เย็นเบิดมื้อจนฮอดค่ำสังเกตง่ายๆเห็นบ่ ผู้เฒ่าสินั่งพิงไฟ ก่อกองไฟถ่าลูกหลานตั้งแต่เช้าๆเห็นบ่นี่ หนาวแห้งนะสะแงดแห้งหนาวแห้ง เฮือนแถวนี้น่ะส่วนมากก็ยังเป็นทรงดั้งเดิมอยู่เด้อของเป็นทรงเฮือนผู้ไทยคือเก่า แต่ว่าก็สิคล้ายๆกันกับชนเผ่าบรูคือเพิ่นสิใส่ผ้ากระแตะ เพิ่นสิบ่มีฝาไม้เนาะสำหรับเฮือนเก่าๆแต่เฮือนใหม่ก็สิเป็นเฮือนซีมังเพิ่นว่าบ้านเฮาก็เอิ้นเฮือนปูนนั่นแหละทุกคนเอ้ย อู้ยหนาวหนาวครับหนาวแห้ง ไม้นี่ไม้บงนะนี่ ที่เพิ่นเอามาอันถากนี่ยางบงครับ เพิ่นถากเอามาจากสวนตัดมาจากสวนได้บ่ได้ตัดมาจากธรรมชาตินะ แล้วก็ไม้มันก็ได้เอามาเฮ็ดฟืน หรือว่าเฮ็ดลักหัวนำก็ได้ แต่ว่าย่างมันก็ตากแดดไปขายแล้วก็เอาไปเฮ็ดธูปครับ มีคนบอกมานะเฮาก็บ่จักเพิ่นเม่นมาว่าเอาไปเฮ็ดธูปว่าซั่น เฮ็ดธูปหอมว่าซั่น แถวนี้เพิ่นสิปลูกบ้านเฮานั่นเฮาบ่ค่อยเห็นปลูกนะ บ้านเฮาน่ะส่วนมากเพิ่นสิ ขูดเอาอยู่ในไร่ในนาแต่เพิ่นสิขูดเทื่อละครึ่ง เก็บไว้ครึ่งหนึงย่านมันตายหั้นนะแต่นี่เพิ่นตัดมาเลยครับฟืนก็ได้หนึ่งเข่าเพราะว่าแถวนี้เพิ่นใส่ฟืนกัน มาฮอดแล้วครับมาลาน้องก่อนสิเมื่อ อากาศตอนเช้าๆทุกคนวู้หนาวอีหลีสะแงดแฮงอะลี
ฟ้าบ่ออกหนาวแฮง
ก่อนสิเมื่อเอานี่มาให้เจ้าเฮ็ดกินซะก่อน
กินข้าวก่อนจังเมือเนาะ
เอานี่เอากินโลดนี่เอาเฮ็ดกินโลดสิเมื่อป้าล่ะ
จ้า
สิพาสิไล่เมื่อบ้านพ่อเพิ่นนำ
ว่า
แม่น กำลังตื่นนอนบ่น้องล่ะ
หนาว แม่มันหนาว
หนาวแห้งหนาวแห้งครับทุกคน มาเพิ่นแต่เช้าเพราะว่าบอกเพิ่นเมื่อคืนนี่แหละว่ามาแต่เช้าแล้วเด้อเพิ่นว่าหนาวบ่น้อย <coughs> หนาวแห้งมันบ่ เว้าจนควันออกปากเลยเนาะ เบิ่งนี่ผิงไฟ อากาศหนาวแห้งครับ <coughs> ไปโรงเรียนอยู่มื้อนี้นะ
ไป
ไปจักโมง
7 โมง
โอ้7 โมงเข้าโรงเรียนเนาะ เพิ่นรับตาควันไฟเข้าตาเพิ่น บรรยากาศบ้านก็ประมาณนี้แหละเห็นบ่เฮาสิเมื่อแล้วทุกคนเอ้ย มาแวะบอกเพิ่นสิไปรับเขาเอิ้นว่าเขาสิไปรับซีไลเนาะ บ่ทันได้ย่างไปเบิ่งสวน <laughs> ผักเพิ่นบ่ไปเบิ่งดอก คือสิงามแล้วมั้งปานปลูกคดน้ำแต่เหิงแล้ว
ไอ้มันนั่นบ่หนาวเนาะไอ้มันนี่เนาะ
หนาวแฮง เว้าไปเฮาก็หนาวคือกัน
เจ้าบ่ใส่เสื้อเลย
เฮาก็คนเด้บ่แม่นเฮาบ่แม่นหุ่นยนต์ได
บ่เป็นหุ่นยนต์เจ้าก็บ่ใส่เสื้อแขนยาวเนาะ
แต่ว่าเฮาเป็นหุ่นยนต์บ่
หนาวก็ใส่เสื้อแขนยาว
เฮาก็คนคือกันในคนหนาเอ้ย ผิงไฟผิงไฟนำกันครับหนาวแฮงสะแงดสะแงด
หนาวแท้
อันนี้ก็เฮ็ดหู้หน่อยคักเนาะย่านป่วยเขาไปลักเด้อันเนี้ยเอ้ย เขาไปเก็บผักนะกำลังตื่นนอนคือกันเฮาก็กำลังตื่นนอนแต่ก็บอกเพิ่นเลยแหล้วว่าสิมาหาแต่เช้าเด้อว่าเพราะว่าอ้ายสิเมื่อแล้วแล้วก็ สิรับสิไล่เมื่อนำ
ไปเล่นใส่คืนนี้
ก็ไปเฮือนไอ้ค่ำหั่นแหละ แต่ว่าตาขาเจ้านะ หัวสิงไข่แถวนี้นี่เพิ่นสิปลูกไว้ใส่หลายหลายเด้อทุกคนเห็นบ่ น้องสิปลูกไว้เต็มเลย แถวนี้เพิ่นสิหัวไผสวนมันเนาะแต่ว่าเฮาติดใจก็คือติดใจผักบงแต่เพิ่นบ่ทันปลูกเทื่อหน้าและหน้าฝนเพิ่นเลยจักสิได้กินผักบงเนาะน้องหลาเนาะ
ของเฮาของงานของเฮาหาได้ไงนี่
เดี๋ยวเฮาสิ ใส่ผักหอมตัวน่ะ
เด้
เสีย
ยังน้อยกินยังบ่ได้
เพิ่นสิเสนอได้เสนอผักหอมเพิ่นได้เพราะว่าเฮาว่าสิก่อนน่ะเพิ่นกำลังหดกำลังปลูกอู้คืองามแท้ ป๊าด
กินยังบ่ได้เด้อ
ผักบัวพร้อม
อืม
โอ้ย
หาว่านแล้วพักที่อายเราให้นะ
หด โอ้หายแล้วบ่โอ้บานแล้ว
เออ
เดี๋ยวได้กินได้เทื่อหน้านี่เนาะผักบัวก็งามผักบัวนี่เฮาเอาจังไดเนาะเอามาปลูกเอาจังได
เอามาซื้อ
เอามาบงเอาบ่เฮาเอาหัวมันน่ะมาปลูก
แม่เอาโหมันมาปลูก
มึงผักหอมเพิ่นงามงามเด้อเพิ่นว่าเพิ่นชวนมาเบิ่งผักหอมงาม เทื่อหน้าปลูกอันนั้นเด้อเฮ้ย ผักบงเด้อเฮ้ยเด้อ
มันปกเองมันนั้นน้ำพ่น
โอ้ยามหน้ามามันเกิดเองมัน
เออฝนตกมันเกิดขึ้นมาเต็มเลยนี่
โอ้แซ่บๆโอเคโอเค เบิ่งทุกคนเห็นบ่หมอกลงเต็มเลยบรรยากาศเช้าๆครับ อยู่เฮือนสาวผู้ไทยคนสวยครับ น้ำบ่ทันอาบ <coughs> หน้าบ่ทันล้างคือกันกับเฮา เอาอาบน้ำแล้ว อาบน้ำแล้วก็มานี่ บรรยากาศแบบบ้านๆเลยเห็นบ่ทุกคน ยามมื้อเช้าเพิ่นก็ก่อไฟผิงกันแล้วก็เผาเศษขยะในเฮือนในซ่านทำความสะอาดยามนี้มันเป็นยามแล้งเนาะกะบ้านเฮือนก็สิสะอาดสะอาดแหน่ แต่เป็นยามฝนก็หญ้าสิขึ้นหลายแต่แถวนี้เฮามายามฝนหญ้าเพิ่นก็บ่เกิดครับเพราะว่าเพิ่นสิ เอาหญ้าออกให้เบิดเพราะว่าย้านมันมีงูมีเงี้ยวลอยเข้ามาหาเด็กเล็กเด็กน้อยเนาะยามฝนเนาะ เพิ่นก็สิเฮ็ดให้ พื้นที่บ้านเพิ่นแป้นแบบนี้เลย แสดงว่าไปได้น้ำได้นี่แม่นบ่ แม่นบ่น้องละ ไปได้น้ำบ่ ได้น้ำขึ้นมาไว้ใส่ ร่วมกันเรื่องว่าไผลุกก่อนลุกหลังว่าซั่นแม่ลุกว่าซั่นมื้อนี้บ่ไหว เฮาถามแนมอนน้องล่ะยามที่ตัวไปทางป่านี่ตัวต้องลุกเช้าแบบนี้บ่คือว่าลุกสวยๆก็ได้
แต่เช้าเลยไปแต่เช้าจ้ะ
ฮะ
ลุกเช้าตื่นมาก็ลุก
กินข้าวอะไรจังไปบ่
แม่น
แต่ต้องลุกดึกๆเลย คันซั่นมันบ่ได้เวียกมันบ่
นึ่งข้าว แม่นึ่งข้าวเอาน้ำเอาไหนล้างถ้วย ไก่กินข้าวกินน้ำแล้วก็ไป
กินข้าวกินน้ำแล้วก็ไป เมืองพุ่นน่ะน้ำนะจนเป็นไอควันทวนๆออกมันหนาวแห้งอากาศมันเย็นแห้ง น้ำนี่เพิ่นได้เอาได้ครับได้น้ำก็ออกเงินกันซื้อซีเฮือนเนาะ
แม่น
สีหลังคาแล้วก็เอาไฟไฟมันไปเสียบ หนาวแห้ง
แม่น
อุ้ยหนาวอีหลีครับ ขั้นใดนี่อย่านั่งอย่าเหยียบฮักเด้อ เหยียบฮักนี่มันบ่ให้เมื่อแท้ๆได้นี่ อ่ะน้องละลืมเอาลงมื้อนั้นว่าสิให้เพิ่นส่งกินยามมื้อเช้าพอได้ดีตึงหนังพอได้ไปทางปูทางปลา
ขอบใจ
โอ้ยนายเห็นหยังกินน้อ อู้ยเบิ่งแหน่แมวเพิ่นก็ได้ มานั่งเฝ้าคักแต่อันนี้ พิงไฟ หนาวเนาะนายเนาะ
หนาวโอ้ยหนาวอีไหนเขา เป็นแรงหมดแรงเลยก็หนาวหมดไหนเขา
เบิดแห้งแล้วว่าซั่น นางต้มน้ำร้อนเป็นภาษาแบบผู้เฒ่าเนาะนางต้มน้ำร้อนแล้วก็เคี่ยวหมากเนาะนายเนาะ แนวกินผู้เฒ่าครับหมากนะขาดบ่ได้ไปใส่ก็ห้ามขาด
โอ้ขาดมาได้เลยใช้ที่ยังไปนะ
แม่นลืมเขานี่กลับมาได้เนาะแม่เนาะโอ้บ่กลับเนาะลืมเขาเนาะกินน้ำโม
บอกก็ โอ้เขาอยู่ไม่อยู่กับ
ถ้าลืมนี่กลับ ถ้าลืมเขานี่บ่กลับ
โอ้ เขาอยู่บ่กับวะ
เพราะว่าหมู่ก็ต้องมี แต่อันนี้หมู่บ่กินนี่เฮาก็บ่ได้เนาะต้องเอาไปเนาะ
หอมปะหอมดองเขาบ่กินเขาขาวปะหายออก
แม่นแม่นแม่นแนวกินครับแนวกินผู้เฒ่าแนวกินผู้เฒ่าทุกคน
เอาละ คือหมอจะไป
ควันออกเลยทุกคนเอ้ยหนาวแห้ง บ่ได้ออกแต่ในน้ำนะออกในปากเขาออกคือกันเนาะควันออกตนๆเนาะ บรรยากาศแบบหนาวๆครับ ตื่นก่อนข่อยอีกเนาะ โอ้ยเฮาเราว่าเราบ่ทันตื่นพุ่น
อ่ะชื่อน้ำ
มาแต่พุ่นนะนี่เมื่อเฮาสิถือให้
ชื่อเนี่ยจะลงไปหมด เตะแล้วบ้าง
จับน้ำให้เพิ่นเพิ่นให้ถือน้ำให้เพิ่นทุกคนเพิ่นลงไปพุ่น ลงไปทางใต้เลย ย่าง ยายก็ไปทำความสะอาดอยู่พุ่น โอ้ยหนาวหนาวหนาวครับหนาวแห้งอะไร ทางพุ่นมาแต่อาบน้ำได้พุ่นนะมาแต่อาบน้ำในห้วย โอเคน้องเต็มแล้ว โอ้ย แค่แน่แต่มีไดน้ำเนาะถ้าบ่มีไดน้ำนะพอแห้ง นี่ซื้อไก่มาให้เพิ่นเฮ็ดกินครับตอนเช้าให้เพิ่นเฮ็ดสู่ลูกสู่หลานเพิ่นกินเฮากะ จักหน่อยเฮาก็สิออกไปรับสีไลแหละเฮาก็สิเดินทาง ต่อครับทุกคนครับ <laughs> ตะเวนกำลังออกพุ่นนะ หนาวคักสะแงดคัก เอาหลังจุดจีนกับไข่ดอกหลังจุดจีนกับเบิดดอกเนาะน้องเนาะ
บ่ฮู้คือกันแหละ
เบิดแหละเขาเจ้าว่าซุ่มไอ้คำมันว่าหลังจุดจีนอาทิตย์สองอาทิตย์กับเบิดแล้วว่าซั่น แสดงว่าเขาอยู่บ้านหลายกว่าเจ้า
แม่
ก็บ่ค่อยได้อยู่บ้าน
อืม
มาเบิ่งเพิ่นเฮ็ดกับข้าวตอนเช้าๆครับ ลูกสิไปโรงเรียนแม่ตื่นสวยเฮ็ดกับข้าวบ่ทันลูก เอาเงินให้ลูกไปซื้อข้าวเปียกกินก็ได้เด้อว่าซั่น เพิ่นตื่นสวยก็บ่สวยดอกน้องตื่นก็ประมาณตี 5ได้บ่ หรือ6 โมง 6 โมงเนาะ
อืม
ตื่น6 โมงทุกคนเลย เพิ่นก็มาสับไก่เนี่ยสิเฮ็ดกับข้าวกิน ไว้ให้ลูกกินตอนเที่ยงมาก็กินอันนี้แม่นบ่
แม่น11 โมงใจก็เลิกแล้ว
ยืนโมงเลิกก็กินข้าวกินน้ำแล้วก็
ต้องเอาไปอีก
ไปอีกเนาะ มาแล่นเล่นตั้งแต่บ่ายเพิ่นได้เพิ่นจึงพากันไป
แม่น
อากาศหนาวแห้งสะแงดสะแงดแห้ง บรรยากาศแบบบ้านๆได้ทุกคนเลยเห็นบ่ แมวมานั่งพิงไฟนำมันหนาว ฟืนกระด้นบักใหญ่เลยเอามาใส่
เป็นพื้นโคน
เป็นพื้นหยังเกาะ
พื้นโคน
พื้นโคน
แม่ต้องได้พื้นนี่ค่ะไม่ได้พื้นนี่ก็ดังเป็น ต้องได้สองด้วนใส่กันไม่นี่จังดังได้เอาพื้นน้อยมาใส่เขาเอิ้นเอาพื้นโคน
มีระเบียบอีก
แม่
ระเบียบการดังไฟก็มีอีก
มี
ต้องมีตัวใหญ่สองตัว
อืม
คันบ่มีตัวใหญ่สองตัวนี่บ่ได้
อืม
มันเป็นหยังเขาถามเนี่ย
มันดังบ่ได้ มันบ่มีบอลแปะเลยสิแปะใส่แปะใส่เท้าขี้เท้ามันก็บ่ลุก ต้องเอาพื้นนี่สองอันกายใส่ไม้นี่มันแล้วก็ลุกง่าย
โอ้ เอ้ยเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วฟืนโคนคือเพิ่นสิเอาฟืนใหญ่สองอันนี้ มาใส่แล้วก็จังเอาฟืนน้อยมาวางกันก็สไฟมันก็บ่ลุกเพิ่นว่าก็เดียวว่ามีหีดมีข้องบ่แม่นเนาะ ก็ <laughs> เป็นวิธีการของเพิ่นเป็นวิธีการ แสงแดดกำลังออกทุกคนแสงแดดอ่อนๆกำลังส่องมา มานั่งเฝ้าแมวพิงไฟ
เอาลาวคือบ่ขึ้นเหียน
สิ่งที่ขาดบ่ได้ ของ บ่ว่าสิเป็นภาคใดก็คือหัวสิงไคเนาะน้องเนาะ
แม่น
ขาดบ่ได้เลยแม่นบ่ ใส่ทุกอย่างบ่ ต้มก็ใส่
ต้มก็ใส่
แกงก็ใส่ ขั่วก็ใส่ บางเทื่อน่ะปิ้งก็ใส่พร้อมเนาะซอยๆบางๆแล้วก็คลุกกับปลากับหยังเนาะ
แม่น
ให้มันหอม นี่แหละครับ เมนูเช้าๆมาล่าเพิ่นซื้อไก่มาให้เพิ่นกินเพราะว่าเฮาสิเดินทาง กลับมื้อนี้แล้ว เพราะว่ามาหลายมื้อแล้ว หนาวแห้งอีหลี สังกะสีย่อยเปียกเบิด เพื่อนเพิ่นเปียกเบิดน้ำหมอกมันลงแห้งหลาย
มันไม่สุก
เอ้ยหน่อไม้ส้ม ซุมเจ้าขอถามแหน่เจ้าเอามือจกแนวนั้นน่ะ มันบ่เสียติ
บ่
บ่เสียบ่
เออจกตลอด
แม่นบ่สำหรับข้อยถ้าจกแนวนั้นน่ะมันสิเสียเดะ
เป็นจังไดมันเน่า
มันสิเน่า
อันนี้บ้องก็เป็นแล้วจ้ะ
มันเป็นน้ำไหม้บ่น้องหล่ะเป็นน้ำหน่อไม้บ่
บ่ฮู้
ยังเป็นน้ำมือตัวสะอาดบ่คือจั่งใด
รักไม่จกแบบ จกมันตลอดมันบ่ได้เป็นอย่างนี้ก็คือเก่าเลยจกมาตั้งที่มืดกลับเลยดิ
แม่นบ่
จกแต่
บ่เน่าบ่
บ่จกแต่เปิดกลับ
เอาไม้หยังเฮ็ดนั่งลงคุยเบิ่งดูจักหน่อยหนึ่ง
อันนั้นไม่บง บังหนอไม่บง
เอ้ยเดี๋ยวบังเดี๋ยว บ้องหน่อไม้บง
เออ แม่นแม่น ฮอดหน่อไม้บงนะ
บ่ได้เอาหน่อมันแม่นบ่
บ่เอาเด้
โอ้นี่บ้องหน่อไม้บงเด้อเฮ็ดน่ะ
บ้องมาได้นี่
แต่มันเป็นหน่อมันน่ะแต่ว่ามันสิเน่าว่าจักเนาะ
นั่นแม่นอยู่ดอก
โอ้เดี๋ยวเฮาสิลองเบิ่งเฮาส่วนมากก็เอาแต่หน่อมันนั่นแหละเฮ็ดจักๆๆเฮ็ดโลด ถ้ามือจกนี่บ่ต้องห่วง
บ่
เน่า
ได้กินเลย
บ่ได้กินแล้วเทื่อหน้าน่ะบ่เกินอาทิตย์ดอกดำปื้อๆเขาโลดเด้อ
อันนี้จกตั้งแต่ไข่ยังคือเก่าเราไปได้
จกจนเมื่อย
จกจนเมื่อย
ก็ยังคือเก่าอยู่
ยังคือเก่า
รสชาติก็บ่เปลี่ยนแม่นบ่
บ่
โอเคเข้าใจละ อาจจะเป็นน้ำไหม้เนาะ ไหม้บางอย่างก็อาจสิ เน่าเร็วแต่ไหม้นี่มันบ่เป็นหยัง
บ่ เฮ็ดใส่ถุงก็อุ้ยโคตรง่ายทำไมนี่บ่เน่าบ่หยังแดง
บ่เนาแดง
เหลืองเหลืองต้มคอมอยู่มันเหลืองดี
เหลืองกำคอมอยู่ว่าซั่น
เอาบั้งมาแล้วเอามาเฮ็ดหน่อไม้ส้มดวงมาแล้วก็ มาใส่ถุงไว้ ไปหานะ ซ่อมเอาอันดวงมาใส่ถุงอ้องเอาบั้งมาใส่กระยัง บ่ใช่ปนกันเด้
เอาอันบ้องมันน่ะเอาไว้เฮ็ดหน่อไม้ส้ม
เออเอาใส่กระยัง
แต่ว่าอันนั้นอันนอมันเอาไว้เฮ็ดหน่อไม้ถุง ก็ซั่นก็เอามาขายให้เวียดนามเนาะ
แม่น
คนลาวเฮานี่ว่าซื้อไปขายแม่นบ่
แม่นคนลาวนี่
เขาซื้อเพิ่นซื้อโลละเท่าใด
โล5,000ถือกับ2,000
โอ้โลละ5,000บางเทื่อก็2,000
แม่น
โอ้
ซื้อบ่แพงมันหลายมันได้
มันหลายเนาะ
แม่นเขาจะซื้อบ่แพง เอาละบางทีเอาบ่ขายเฮาเอ็ดถุงไว้ใส่ถุงไว้
โลละ2,000โอ้ยได้แล้วเวลามาเถอะนาสิได้หน่อไม้มาเฮ็ดหน่อไม้ส้มแล้วบัดนี้
อู้ ส่วนไปหามกันเลย
มันหลายปานนั้น
แม่นสิอึดหยัง
อยากเบิ่งอยากเบิ่งอยู่อยากเบิ่งอยู่ครับ
ไปหานำ
ไปหาหน่อไม้นะเอาใส่เรือมาเต็มเลยบ่ อันนี้นอนนำคู่มื้อได้นี่ซ้ำกันกับแมวอยู่บ้านเฮานอนนำคู่มื้อขี้อ้อน อันนี้บ่อ้อนเนาะ บ่มีแอลแอลกินข้าวกินน้ำบ่แม่นบ่มีแม่นบ่
แอลอยู่คำยะ
โอ้อยากแอลอยู่แต่หากบ่แม่นบ่อ้อนว่าสีขางสีหยังบ่มี เออของเฮาน่ะบ่ให้ว่าแหละอยู่เฮือนนะ
เมื่อนะที่ไรเมื่อบ้านนะมันเด็กเขาจะต้มเขาต้มมันมือ
มื้อนี้ต้มก็ต้มว้าวไปเบิ่งผู้สาวมัดข้าวต้มต้มกันนะ
มื้ออื่นเลยเขากิน
มื้ออื่นเขากินเป็นบุญบ้านมันบ่บุญกองข้าวบ่
แม่นแม่น
ถ้าบุญกองข้าวทั้งนั้นเพิ่นสิเอาข้าวไปห่มอยู่ในวัดได้
บ่
แม่นแล้วก็เอาข้าวที่ห่มในวัดน่ะไปขายมาไว้สร้างวัดสร้างว่าได้น้องล่ะ บุญกองข้าวนะ
มันจะแม่นติ
ว่าง่ายว่าถ้าไผมีข้าวหลายก็เอาลงสองสอบสองเป่าไผมีบ่หลายก็เอาลงเป่าหนึ่งเครื่องเป่ากระตากระย่างแล้วแต่นะ
อ๋อ
เขาก็ขายให้ชาวบ้านนั่นแหละ เขาก็ติดขายเป็นกิโล ถ้าไผมีเงินหลายก็ซื้อไว้ได้หลายเป่าจังซี่ 10,000 1,000 2,000จังซี่ บุญกองเขาครับคุยกันเรื่องบุญกองเขา เพิ่นเฮ็ดแถวนี้น่ะเพิ่นสิเอาผักใส่พร้อมกันเลยได้สิเอาหน่อไม้ส้มใส่ เอาหัวจิงไข่ใส่แล้วก็คั่วคั่วให้มันหอมมันบ่ แล้วใส่น้ำน้อยหนึงอยู่บ่นี่
ใส่หน่อยหนึง
โอ้ใส่น้ำอ้อเจาะ เป็นวิถีชีวิตครับแบบบ้านๆคือเก่านั่นแหละทุกคนเอ้ยเรือนครัวกับแบบบ้านๆอันนี้นะ บ่ขูดออกนะบ่ <laughs> เฮ็ดกับข้าวมันมีแบบย่อยปุกลงมาใส่บ่มีบ่
บ่มี
บ่มีแมันบ่ โอ้บ่มีบ่มีมาซั่น
มันติดทน
<laughs> มันติดทนนานมาซั่น พอแดดออกแล้วผู้เฒ่าเพิ่นก็สิมีกิจกรรมของเพิ่นก็คือ เพิ่นสิมากินอันนี้แหละ กินหมาก กินไม้นะนี่นะ กิจกรรมของเพิ่นก็นี่แหละ
ไปให้ก็คันลืมมันนี่แหละลบคัน
ก็มันไปให้น่ะลืมมันนี่ก็ลบบ่ ลืมเขาน่ะป้าแต่ลืมมันนี่น่ะบ่ป้า
มา
นะ นี่แหละลบมาคือเก่า มันอยู่บ่ได้เลย
ห้ามฉี่แล้วก็ลบฮอดให้แล้วก็ลบ
ไปไกลไปไหนก็ลบมา
ลบ
ขาดบ่ได้ ถ้าขาดห่อเข่านี่ไปเลยไปมาหนาเลย
ไปเลยกินกล้วยเอา
กินกล้วยเอา
กล้วยสุกตับ
ถ้าขาดอันนี้นะไปไกลไปไหนก็ต้องลบมา
ลบมา
เออเนาะอันแนวขาดบ่ได้ยาสูบหนึ่งได้นี่เนาะ ยาสูบก็ขาดบ่ได้คือกัน
ก็จะมักพยายามกับหมาก่อนเอาเพื่อนก่อน
ปานสาวลำวงแท้ๆสิไปเต้นลำวงทางใดผู้สาว เต้นคือกระเจ้าเป็นอยู่ว่าวาดมือนะฮะ
บ่เป็น
วาดมือเดางับๆคือกระเจ้านะ เป็นอยู่บ่ เป็นไงทุกคน
เฮ้ยเฮ้ย
อย่างแสบลูกเพิ่นเอิ้นนั่นน่ะเฮ้ยเฮ้ยว่าซั่นลูกเอิ้น เอิ้นน้ำลูกปานเซียวเนาะเฮ้ยเฮ้ยว่าซั่น ขัวไข่ขัวไข่ครับ ไปแล้วพุ่นไปเอาลูกจากบ้านนอนแล้วพุ่น แถวนี้เนี่ยเฮาสังเกตเบิ่งหลายเทื่อแล้วน้องละ ผู้สาวเพิ่นเฮ็ดกับข้าวเป็นหยังเพิ่นคือบ่ค่อยนั่งเฮ็ดคือก้มเฮ็ดจังซี่นะบ่เจ็บหลังบ่เฮ็ดจังใด
บ่
มันเป็นความเคยชินบ่ ส่วนมากสังเกตเวลาไปเล่นบ้านสิไลเวลาน้องเฮ็ดกับข้าวน้องก็สิยืนเฮ็ดแบบนี้แหละ ทั้งๆที่หมอเพิ่นอยู่ต่ำนะมันเคยชินเนาะน้องเนาะ
แม่น
เพิ่นสิก้มเป็นความเคยชินเด้อทุกคนเด้อ นี่ถ้านั่งเพิ่นสิโอ้ถ้านั่งเพิ่นสิแนมบ่เห็นหมอ
เห็นคือกัน
เห็นคือกันแต่หากเป็นความเคยชินถ้านั่งนี่ก็ต้องแป้งฟืนเข่าจังซี่นะประมาณนั้นแหละ เบิ่งนี่ผักหอมนี่เราเอาใส่กะละมังหนึงแล้วว่าให้เฮากินได้ผักแล้วก็เมื่อโลดเด้อว่าซั่น ครับแล้วแล้ว แล้วแล้ว
เอิ้นอ้ายแล้วเพิ่นมากินข้าวแล้วค่อยจังเดินทางเมื่อ
สิไปรับซีไลครับ ฟืนนี่เพิ่นเฮ็ดแล้วนี่เพิ่นบ่ได้ดับเด้ เพิ่นสิดึงโดนพื้นถอยออกไปคนละข้างแล้วไฟมันก็สิ แดงๆติดปลายฟืน แล้วก็ ยามสิเฮ็ดเพิ่นก็ซุบเข้าหากันคือเก่า
โบงหาย
แล้วก็
เอาใหม่
นี่เด้นี่ อันน่าเอ้ยบวงหายว่าซั่น
โอ้แซ่บแซ่บแซ่บเป็นจะแซ่บแล้ว
โอ้ย เป็นแต่แซ่บแน่น้องละ คุณนะเอ้ยของแท้ของแท้ กินข้าวกับสาวผู้ไทยครับมาล่าน้องครับ
เอออยาก มีจี้มาเตียวได้จี้มาเตียวกัน
โอ้สิจีมักเตียวน้ำ
แม่ จากจ้ำกับจ้ำ
โอเคเนาะโอเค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 ได้เลยได้เลย เพราะว่าคนบ่ว่าสัตว์เนาะทุกคนเนาะเช้าๆก็ออกหากินเห็นบ่ ไก่กับพาลูกหากินไปเคลียร์คุยไปตามดินตามดอนเนาะ เพิ่นสิจีหมักพริกครับจีหมักเตียวว่าซั่น ภาษาบ่ไทยเอิ้นมะเตียว ถ้าภาษาลาวก็เอิ้นหมักเผ็ด อยู่บ้านเฮาก็เอิ้นหมักพริก เนาะ จีหอมๆ แต่ถ้าแม่นเฮาไปอันแถวอันซุ่มอันลาวเทิงเพิ่นน่ะ พี่น้องทางนั้นเพิ่นสิบ่จีได้
จังได๋มาตำเลย
เพิ่นสิตำเลย
อ๋อ
เฮาว่าเอ้า เฮาเคยจีหั้นนะก็เลยไปหาเพิ่นเอ้าเจ้าคือบ่จีเขาเจ้าว่า จีน่ะเขาเจ้าว่ามันขิว
อ๋อ แล้วแต่คนเฮาไปจี้เพิ่นหอมได้ไหม
หอม ก็คือเพิ่นมักไผมักมันเนาะก็บ่ว่ากัน
อืม
เพราะส่วนมากแจ่วเพิ่นนี่สิเป็นแจ่วตำบักพริกแห้งใส่เกลือซื่อๆสิบ่มีหอมบ่มีหยังใส่คือเฮา
อ๋อ
นี่แหละครับ บอกง่ายว่า เอาโดนพื้นออกก็เป็นทานทันทีเลย พอเป็นทานแล้วก็สามารถ ทิ่มบักพริกเขาได้ ปิ้งไก่ปิ้งหยังก็ปิ้งแบบนี้แม่นบ่
แม่นปิ้งผมนี่แหละ
ใส่ไม้หีบค้างอยู่นี่เลย
อืม
ลางเทื่อก็ข้างกาดนั่นนี่เลยเนาะ นางเผาบักพริกได้บัดนี้บักพริกบ่เผาบ่ได้มันสิไหม้ มันสิกลายเป็นบักพริกไหม้ <laughs> จริงๆก็หอมแหละพริกนะเผาน่ะหอมตำใส่ ใส่ผักหอมป้อมเนาะน้องหลาเนาะ
โดย
เพิ่นใส่หยังแถวนี้ใส่ผักหอมป้อมผักบัวผักบัวบ่ได้ใส่แม่นบ่
ใช่คือ
บ่ใส่คือกัน มันจะหอมเนาะ
แต่ แล้วแต่ผู้มัก
แล้วแต่ผู้มัก
อืม
บ่ได้กินอันนั้นง่ายๆเด้อครับกินตำแจ่วพริกกับโคกศักดิ์สิทธิ์นี่ เพิ่นเอิ้นโคกศักดิ์สิทธิ์ได้นี่ <laughs> หลายเส้นอีหลีโคกไม้ตั้งทนเนาะ เมื่อวานเนี่ยพากันเฮ็ดกับซุมไอ้ค่ำน่ะตำจนโคกแตก
วะ ที่ตำอย่างกระดิกกระดอจะคุกแตกแท้
โคกแตกโคกบ่ดีว่าจักดอกโคกจนรู้ คักแท้เด้วะ เอาอีหลีเด้อน้องโคกจนรู้
นะ
เฮาว่าโอ้มันบ่สู้โคกไม้เด้นี่ว่า ตำหมักแจ่วแถวนี้เพิ่นตำหมักแจ่วตำหมักเตียวแถวนี้เพิ่นสิเอาผักใส่หลายๆ หอมๆครับเวลาเอาข้าวจ้ำมันก็สิแซ่บเนาะทุกคนเนาะ มันสิมีผักหอมติดมานำเวลาตำ ใส่แป้งนัวประมาณ3รส10ล้อหนึ่งม่านเห็นบ่แม่นอีหลี แล้วก็เกลือครับเกลือนี่ใส่น้อยหนึง เป็นสูตรของเพิ่นเนาะเฮาก็ได้แต่นั่งเบิ่งซื่อๆนั่นแหละ นะ คักแท้ ทิบข้าว มาแล้วครับ มาเยี่ยมเพิ่นมื้อนี้เนาะสิมาลาเพิ่นเมื่อปาเพิ่นแล้วบาดนี้ มื้อหน้าก็จังว่ากันใหม่ สิไปหางานให้เพิ่นซะก่อนเนาะ
โดย
ได้งานได้การจังมารับกัน
ล้างมือ
ไปล้างมือ
มาบัดนี้แหละเอามือเลย
เอาเมื่อเฮ็ดงานเลยมาบัดนี้ว่าซั่น นะครับน่ากินเสาครับ ไปแล้วพุ่นไปล้างมือแล้ว เป็นวิถีชีวิตแบบบ้านๆของสาวผู้ไทยเนาะทุกคนเนาะ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเก่ง คือสาวผู้ไทยนะสำหรับเฮานะคือเพิ่นเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเก่งนี่ทุกคนเลยเพราะว่าเขาเอิ้นหยังเกาะ เพิ่นเป็นเวียกเป็นงานตั้งแต่น้อยๆเลยเฮ็ดกับข้าวกับน้ำนี่อู้แบบ แซ่บพร้อมนะนับตั้งแต่ซีไลอายุยังน้อยเห็นบ่ซีไลก็เฮ็ดกับข้าวแซ่บหลายๆคนก็เฮ็ดกับข้าวแซ่บทุกคนที่เฮาไปสัมผัสในเฮือนในซ่านเพิ่นนะแบบสุดยอดเลยนะเก่งๆกับข้าวเก่งอะไร
แม่ปิ้งไก่ให้มอนได้ไหม มาแล้วก็ว่าตักกินแหละ เออ อย่าไปเขา
นะ กินข้าวนำกันแม่
กิน
นี่แหละครับกินข้าวครับสาวผู้ไทยคือเก่า
เออ
นี่
<laughs> กินกับอาหารดอกแซ่บดอก
แซ่บๆขัวไก่ โอ้ยเจอหมกพริกกันไปเมื่อกี้นี่ ไอ้มอมมาเพชรไปสั่นเจ้ากินแล้วบ่ กินข้าวแล้วบ่
ยัง
กินน้ำกันมา
กิน
เจอของแถโถดเด้อครับเด้อเฮากินหมกพริกเข้าไปเมื่อกี้นี่โอ้ย จวดเลยจนได้จาม
กินน้ำไว้มัน
บ่เป็นหยังเนาะ มา
น้ำแบบพริก
กินให้อิ่มเลยน้องหลาเด้อเอาให้อิ่มได้ เฮาย่านตัวบ่อิ่ม
บ่เฮาจานอ้ายบ่อิ่ม
เอาโลดเอาโลดเอาโลด
อ้ายสิออกเดินทางเนาะเมื่อแล้ว
บ่เป็นหยัง อ้ายสิไปลุยอยู่กับอันนั้นอยู่กับซีไลอยู่สิไปอันกินแกงหน่อไม้น้ำเพิ่นอยู่เพื่อนปูเพิ่น ต่างมาแวะเล่นเจ้ามาล่าเจ้ามานี่นะกินให้อิ่มเอาให้อิ่มนะ
โดยขอบใจขอบใจ
กินอิ่มแล้วก็ไปทางสวนเด้อ มื้อใดไปมื้ออื่นไปอยู่บ่คือว่ายังแล้วเวียกแล้วงานเพิ่นเนาะโอ้มื้ออื่นไป
มื้ออื่นไป มื้อนี้เขาเอา
มันเด็กค่าอันส่งสการเพิ่นเนาะลูกน้องเนาะ ก็แถวนี้เพิ่นก็เอิ้นไปห่มไปเย็นคือกันเนาะ
แม่
แถวนี้ กะ ยามหนาวๆแบบนี้นะกะไปยากมายากเนาะน้องเนาะ
แม่
ยามมื้อคืนก็โอ้โหสั่นเลยเฮานะ
คืนนี้เขาก็บางคนก็บ่ได้นอนเนาะอยู่พุ่นนะ
เออๆๆมันหนาวเนาะหนาวแห้งเนาะ
ก็จำเป็นได้ออกเด้
จำเป็นเนาะ
แม่ ก็ไปร่วมกัน เฮ็ดว่า
ว่ามันเผ็ดเออกะว่าเผ็ดกับว่าเผ็ดนั่นแหละ เผ็ดหน่อยหนึ่ง แซ่บหน่อไม้ส้มพอดีเอาลำเลยพอดีเลยหน่อไม้ส้มพอดีแซ่บ เมื่อป้ากันล่ะครับบัดนี้เมียนพระเขาซอยเพิ่นก็สิเมื่อป้าเพิ่นละ
อันนี้ไว้นวดขานะ
ได้กันนางกินข้าวอยู่กิบไผ่ กินข้าวแซ่บๆอ่ะน้องละ สิเมื่อป้าได้บัดนี้
โดย
กินนวดขานวดเข่า
เก็บเขาครับเก็บผ้าขาวครับทุกคนครับ แล้วก็ศิลาเพิ่นแล้วก็สิเดินทางกลับป้าเพิ่นแล้วไปรับซีไลครับ เมื่อป้าได้น้องลาบัดนี้
โดย
คันใดบ่ฮักบ่ได้อยู่นำนะ คันใดฮักจังอยู่นำเนาะเมื่อป้าแหละบัดนี้
โดยเดินทาง
โอกาสหน้าเจอกันใหม่โอเค บ่แน่สงกรานต์อาจสิได้มาเล่นนำกันเนาะ
โดย
แต่กะอันที่เว้าใกล้เกินไปสงกรานต์บ่จักเดือนจักมื้อก็สิได้มาหากันบ่จักดอก
โดย
เดี๋ยวเบิ่งอิงตามก่อนว่าได้มีธุระแถวนี้บ่ได้มาบ่หั่นนะเฮาไปป้าเด้
โดย
อยู่ดีไม่แห้งสู้ๆเด้อทางไฮเด้อโอเคบ๊ายบายไปละ กลับป้าเพิ่นก่อนครับทุกคนครับ